ทีนี้ตอนที่คุณหมอเรียนนะคะตอนที่เป็นนักศึกษาแพทย์นะคะกับตอนที่ได้มาทำงานจริงๆที่โรงพยาบาลนะคะ ความแตกต่างตอนเป็นนักศึกษาแพทย์กับการที่เราได้เจอเคสจริงๆมันต่างกันมากไหมคะ
ครับก็ต่างกันครับเพราะว่าในช่วงของการเรียนเรายังมีอาจารย์ยังมีรุ่นพี่นะครับที่คอยให้คำแนะนำนะครับให้เป็นชี้แนวทางให้กับเรานะครับแล้วก็ หลังจากจบมาเนี่ยเป็นการที่เราต้องใช้องค์ความรู้มาประมวล บางเรื่องเราต้องตัดสินใจเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความแตกต่างกันถามว่าความต่างมากไหมต่างมากในแง่ของความกดดันในแง่ของความเครียดในการดำรงในสถานะสองอย่างคือการเป็นนักศึกษาแพทย์กับการเป็นแพทย์เนี่ยจะต่างกันนะครับการเป็นนักเรียนแพทย์ก็กดดันในแง่ว่าเราต้องอ่านหนังสือเราต้องมีความรู้เราต้องสอบให้ผ่าน แต่พอมาเป็นแพทย์แล้วเนี่ยความกดดันมันไม่ใช่ตรงนั้นแหละมันมากกว่านะครับมันมากกว่าแล้ว เราอยู่บนบทชีวิตคนไข้จริงๆแล้วเราไม่ใช่แค่ท่องตำราเพื่อตอบข้อสอบให้ผ่านแต่เราต้องช่วยชีวิตคนไข้ให้รอด นะครับเพราะฉะนั้นมันเลยมีความแตกต่างกันตรงนี้ครับกับความรับผิดชอบที่ต้องมากขึ้นและเราจะต้องพึ่งพาตัวเองให้มากนะครับไม่มีใครคอยชี้แนะแนวทางให้กับเรานะครับตรงนี้นะครับมันจะต่างกันฮะ